ก่อนผ่าตัดต้อกระจกนะครับคุณหมอจะประเมินดูว่าท่านมีสายตาเอียงด้วยหรือเปล่านะครับถ้ามีสายตาเอียงควรเลือกเลนส์ ที่ใส่ทดแทนดวงตาเนี่ยที่สามารถแก้ไขสายตาเอียงได้ด้วยการมองเห็นจะดีขึ้นครับการผิดเพี้ยนของภาพจะลดลงนะครับเหตุผลเพราะว่าสายตาเอียงเนี่ยมันจะมีผลต่อการมองเห็นค่อนข้างมากครับจะเห็นแนวหนึ่งมัวกว่าอีกแนวหนึ่งซึ่งถ้าเรามีสายตาเอียงแล้วเราไม่แก้ไขเนี่ยการมองเห็นจะไม่สบายตาเลยครับนะครับแต่แน่นอนครับเลนส์แก้ไขสายตาเอียงจะมีราคาสูงกว่าเลนส์ทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าท่านยอมรับว่า ใส่แว่นได้จะใส่แว่นหลังจากทำต้อกระจกโดยการใส่เลนส์ทั่วๆไปแล้วเติมแว่นเอาก็ยังเป็นทางเลือกหนึ่งครับ ถ้ามีสายตาเอียงค่อนข้างสูงเนี่ยแม้ว่าจะใส่เลนส์ตาธรรมดาแล้วก็ใส่แว่นเอาเนี่ยการมองภาพเวลากรอกตาซ้ายขวาเนี่ยก็จะมึนหัวได้ครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกได้ใส่เลนส์รักษาสายตาแก้สายตาเอียงไปด้วยเลยจะคุ้มค่ากว่าครับ